ทักทายทุกคนวันนี้มีเรื่องเล่าอีกแล้วเนาะก็เรื่องเล่าระหว่าง แม่กับลูกเนาะทุกคนก็เล่าสู่กันฟังแบบวันนี้แบบมาแบบเป็นคลิปเนาะไม่ได้เป็นแบบข้อความเนาะทุกคนจ๋านั่นแหละก็ จะเล่าให้ฟังว่าคือใครที่เห็นวันนี้พูดถึงอเล็กนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าแมทธิวให้ฟังตลกมากเรื่องแมทธิวกับแม่ตลกมากแต่เรื่องอเล็กเดี๋ยวเอาเรื่องอเล็กก่อนทุกคนจ๋าก็คืออเล็กน่ะทุกคนจะจะมองเขาว่าเขามีบุคลิกภาพที่แบบว่าอ่อนแออ่อนโยนใช่อเล็กเป็นคนที่ บุคลิกภาพเป็นอย่างนั้นจริงๆทุกคนแต่เขาเป็นคนอ่อนโยนนะเขาเป็นคนแบบคือคือเป็นคนอ่อนโยนน่ะเออแต่ว่าข้างในเขาเป็นคนที่แข็งแกร่งมากนะทุกคนคือเขามีความอดทนสูงเขามีความมุ่งมั่นเขามีความแบบเพียรพยายามกล้าแสดงออกคือตรงไหนที่แบบว่ามีความสนุกสนานก็ตัวเองก็จะไปอยู่ตรงนั้นมีความสนุกสนานคือเป็นคนพูดเป็นคนบรรยายเป็นคน present เป็นคนอะไรที่แบบคือแสดงตัวตนอะอเล็กอะเออเขาเป็นคนอย่างนั้นแล้วที่มหาลัยเขาก็เหมือนกันก่อนอื่นก่อนจะพูดเรื่องนี้ก็คือเรื่องนี้ลูกเล่าให้ฟังนะทุกคนก็คือลูกเล่าให้ฟังในส่วนของลูกเราก็เลยเอาส่วนของลูกมาเล่าให้ทุกคนฟังนะเรื่องเท็จจริงยังไงเราไม่รู้ในที่ในมหาลัยเนาะแต่ละเราเล่าในส่วนที่อเล็กเขาเล่าให้แม่ฟังเนาะเขาบอกเขาบอกแม่ตั้งนานแล้วทุกคนว่า ตั้งแต่เขาเริ่มทำงานในมหาลัยอะ แล้วเขาก็จะแบบมีการไต่เต้ากันนิดนึงเออก็ทำงานบริกรนั่นแหละทุกคนจ๋าเขาก็จะมีผับมีบาร์ขายอาหารแล้วมีสถานที่ที่แบบว่าจัดงานเลี้ยงสำหรับนักศึกษาเออ เออเขาเรียกอะไรคณะนี้คณะนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะแบบเป็นศูนย์รวมตรงนั้นแล้วก็เออกลุ่มนี้จะจัดงานวันไหนเขาก็จะแบบจะมีวันพุธวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์อะไรก็ว่าไปเนาะที่ที่เขาจัดงานมีเงี้ยแล้วเขาอ่ะพยายามที่จะทำงานอเล็กอ่ะเอออเล็กอ่ะเขาพยายามที่จะได้งานตรงนี้เพราะว่าเออ มันเป็นผลดีต่อเขาในในวันที่แบบว่าช่วงซัมเมอร์ช่วงปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยคือมันปิดเทอมตั้งสามเออมันปิดเออปิด ปิดช่วงซัมเมอร์นี่ตั้งสามเดือนนะทุกคนมันหางานง่ายไงเออถ้าเราเอ่อไม่ได้ทำงานในมหาลัยแล้วเราก็มาทำงานซัมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยมันหางานง่ายเป็นงานบริกรเนาะก็ เขาก็ได้งานนั้นมาทุกคนจ๋าอะไรเขาก็ได้งานงานนั้นมาด้วยความเพียรของเขาอ่ะเออเสร็จแล้วเนี่ย ก็ทำมาเรื่อยๆเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ เขาไปสอบเขาสอบผ่านไอ้นี่ทุกคนเป็นบาร์เทนเดอร์อ่ะเออเป็นบาร์เทนเดอร์ตอนนี้เขาอ่ะตัวเขาเองน่ะถ้าไม่อยู่ในห้องครัว มันคือมันจะมีเป็นช่วงๆว่าอยู่ในห้องครัวเอ่อทำงานในผับนี่จะเป็นวันพุธเออก็ก็คือเมื่อคืนนี้เขาทำงานในผับเขาก็จะทำงานในห้องครัวเสิร์ฟทำอาหารอะไรของเขาไปเนาะแล้วก็จะมีอีกวันที่เขาเอ่ออีกวันที่เขาแบบได้เงินคือวันพุธนี่ไม่ได้เงินทุกคนเมื่อคืนทำงานถึงตีหนึ่งตีสองไม่ได้เงินก็คือช่วยมหาลัยเนาะ แล้วก็อีกวันหนึ่งจะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์หรืออะไรก็ตามวันเนี้ยเขาจะได้เงินเอออาทิตย์หนึ่งซึ่งมีสองวันที่เขาจะต้องทำงานได้เงินหนึ่งวันแล้วก็ไม่ได้เงินหนึ่งวันอืมเสร็จแล้วเนี่ยเขาสอบ พวกเครื่องดื่มอะไรต่างๆเนี่ยเขาสอบผ่านทุกคนจ๋าเขาสอบผ่านเสร็จแล้วเขาได้ไปยืนยืนทำงานที่เป็นบาร์เทนเดอร์อ่ะเออใครจะสั่งดื่มใครจะอะไรอย่างเงี้ยแล้ว แล้วป้ายอะไรเอ่อแล้วเครื่องดื่มอะไรกี่กี่บาทอะไรเงี้ยเขาคือคือเขาเขารับผิดชอบส่วนนั้นเขาบอกเขาดีใจมากเพราะว่าเขาสอบผ่านตรงนี้แล้วเขาได้ไปยืนตรงนั้นเออเสร็จแล้วเนี่ย <laughs> ก็ แล้วทีนี้เขาก็แบบว่า หัวหน้าเก่าหัวหน้าที่ดูแลควบคุมหมดเลยที่แบบว่าดูแลพวกห้องครัวคือเป็นหัวหน้าหัวหน้าที่แบบเอ่อจ่ายงานให้ลูกน้องในส่วนต่างๆคือเป็นหัวหน้าใหญ่อะนะเออเสร็จแล้วเนี่ยเขาต้องเขาต้องแบบว่ามันมันมีการผลัดเปลี่ยนกันไงทุกคนมันมีการผลัดเปลี่ยนใช่ไหมแล้วปีหน้าเนี่ยเขา <coughs> ปีหน้านี่เขาก็แบบว่าจะหาคนเป็นหัวหน้าแทนเขาเนาะเสร็จแล้วเนี่ยอเล็กเขาอะ <laughs> เขามีความที่แบบว่าฉันต้องไปจุดนั้นทุกคนเข้าใจไหมตอนนี้ฉันทำงานแบบเออเป็นคือทำได้หลายอย่างมากแล้วฉันอยากไปจุดนั้นการบริการของเขาหรืออะไรอันนี้แม่ไม่รู้ว่าลูกค้าประทับใจเขาไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยแม่ไม่รู้เนาะเราเล่าในส่วนของเราที่ลูกเล่าให้ฟังจริงๆเนาะแล้วเขาก็แบบว่า <coughs> มีลงสมัครสองคน ก็คือเพื่อนอีกคนนึงแล้วก็เขาอีกคนนึงสองคนที่ลงสมัครเป็นหัวหน้าควบคุมเลยอะนะเสร็จแล้วเนี่ยเออ วันที่เขาเสนอชื่อของเขาไปว่าเขาจะลงสมัครเพราะเพื่อนหลายๆคนก็บอกว่าเอาสิเออเพื่อนที่ทำงานด้วยกันเอาสิอเล็กเอาสิเออเธอเป็นหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยเออเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เขียนว่า เอออเล็กเนี่ย เป็นยังไงหมายถึงว่าตัวเองต้อง present ตัวเองว่าเออตัวเองเป็นเป็นคนยังไงหรืออะไรยังไงทำงานยังไงอะไรอย่างเงี้ยอเล็กเขาเขียนแค่ครึ่งกระดาษทุกคนจ๋าเขาเขียนแค่ครึ่งกระดาษ present ตัวเองเนาะเสร็จแล้วไอ้คู่แข่งเนาะต้องเรียกว่าคู่แข่งเลยเนาะเขาเขียนสองกระดาษทุกคนเขียนสองกระดาษเออสองกระดาษหรือสองหน้า ขอโทษนะสองกระดาษหรือสองหน้าอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันสองกระดาษสองหน้าเหมือนกันไหมเออนั่นแหละอเล็กเขาก็บอกอยู่ลืมด้วยขอโทษด้วยพี่น้องเขาก็ present ตัวเองอเล็กครึ่งครึ่งครึ่งกระดาษส่วนเขาน่ะสองหน้าเออเอาสองหน้าสองกระดาษอะเออเขาก็ present ตัวเองเสร็จแล้วเนี่ย อ่า เขาก็แบบว่าเออเพื่อนเพื่อน เพื่อนที่สมัครด้วยกันคนเนี้ย วันนั้นมันเป็นพักเบรกแล้วเขาเขาก็เรียกอเล็กออกไปเขาว่าอย่างนี้เนาะเขาเรียกผมออกไปนะแม่เขาว่าอย่างนี้แล้วก็ไปคุยเรื่องเรื่องเป็นหัวหน้านี่แหละเขาบอกว่า เธอไม่ต้องกลัวนะเขาบอกอเล็กเออเขาบอกอเล็กว่าเธอไม่ต้องกลัวนะฉันก็อยากได้งานนี้เหมือนกันแล้วฉันก็จะ เออคือเขา present ตัวเองกับอเล็กอะว่าเขาอะดีกว่าอเล็กอะเอออเล็กเขาบอกว่าเออเขาบอกว่าฉันก็ต้องการงานนี้เหมือนกันอเล็กเขาก็พูดอย่างนี้เนาะแล้วฉันก็จะไม่ present อะไรกับเธอหมายถึงว่าเขาจะไม่พูดอะไรมากไปกว่าการที่เขาจะได้งานนี้กับเพื่อนคนนี้เนาะเพื่อนคนนี้ก็พูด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 ข่มขวัญอเล็กนะพูดง่ายๆคือข่มขวัญอเล็กนะอเล็กเขาแบบเขารู้ทันเพราะว่าเขาเขาจะไม่พูดมากเขาว่าอย่างนี้เนาะแม่แม่ผมผมไม่พูดมากผมแค่บอกว่าผมก็ต้องการงานนี้เหมือนกันแค่นั้นผมพูดแค่นี้เขาว่าอย่างนี้เนาะแล้วก็ผมก็ยืนฟังเขาพูดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เสร็จแล้วเขามาเล่าให้แม่ฟังแม่เลยบอกว่า ก็อเล็กก็ดูแล้วกันว่าถ้าเขาได้เป็นหัวหน้า เขาจะเป็นหัวหน้าแบบไหนเออเขาจะรับฟังลูกน้องไหมเขาจะเอ่อใจดีกับลูกน้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันเห็นได้ตัวตนของเรามันเห็นได้เนาะทุกคนเออแม่ก็เลยยกตัวอย่างของแม่ในในการทำงานเนาะตอนที่เราเอ่อ ตอนที่หัวหน้าโรงแรมอ่ะเออไอ เออหัวหน้าไม่ใช่หัวหน้าโรงแรมเอ่อผู้บริหารโรงแรมอ่ะเขาต้องการ assistant เออ assistant ก็คือแบบเป็นผู้ช่วยเนาะเราก็แบบว่าเออหลายคนก็อยากจะเป็นเหมือนกันเนาะทุกคนหลายคนก็อยากจะเป็นเสร็จแล้วเนี่ยหนึ่งในนั้นเราเป็นคนที่ ไม่ได้ ไม่ไม่ชอบการแสดงตัวคือทุกคนคอยถ้าอยู่คนหมู่มากเราเป็นคนที่ไม่ชอบการแสดงตัวแต่แต่ถ้าอยู่ในที่ทำงานเป็นหน้าที่ของเราเนี่ย เราแสดงตัวเราได้เต็มที่เสนอได้เต็มที่ว่างานของเรามันจะออกมาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็มีหลายคนเหมือนกันที่ผู้บริหารเขาจะเลือกว่าเป็นผู้ช่วย ผู้ช่วย ผู้ช่วยเขาอะนะ หนึ่งในนั้นอะตัวเองไม่ได้คิดเพราะว่าตัวเองไม่ชอบงานอะไรอย่างนี้ไม่ชอบแบบ ไปออกคำสั่งใครไม่ชอบแบบคือฉันฉันอยากอยู่ทำงานของฉันคนเดียวอะเข้าใจไหมทุกคนเสร็จแล้วก็เขาก็เลย เขาก็เลยเรียกไปเพราะว่าสมบูรณ์เธอต้องการงานนี้ไหมช่วยฉันแบบนี้แบบนี้คือสั่งผ้า สั่งผ้าปูเตียงสั่งปลอกหมอนสั่งผ้าห่มสั่งอะไรก็แล้วแต่ที่ที่ต้องใช้ในโรงแรมก็คือเขียน list ให้เขาแค่นั้นแล้วก็ทำความสะอาดของเธอก็ยังทำงานทำห้องเหมือนเดิมแล้วก็ ดูแล ว่าใครพอที่จะทำงานตอนที่คนขาดได้บ้างอะไรเงี้ยเธอสามารถโทรหาคนนี้คนนี้ได้เลยอะไรคือช่วยงานของผู้บริหารประมาณนี้เนาะ คือเราไม่ได้คิดเพราะว่าเราไม่ได้เสนอชื่อตัวเองเข้าไปเลยในในงานของ assistant นะทุกคน สรุปตัวเอง ตัวเองได้เออตอนแรกว่าจะทำไหม ตอนแรกนะเราคิดว่าเราจะทำไหมเนาะเราไม่ชอบการ bestämma คือการออกคำสั่งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งไปคุยกับเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยมันจะไม่สนุกเหมือนตอนที่เราเป็นเป็นเพื่อนร่วมงานปกติเข้าใจไหมทุกคนเราไม่ชอบในสิ่งนี้เลย แต่ด้วย เออ แต่ด้วยความก้าวหน้าของการงานมันต้องมันต้องคิดอะทุกคนเออเราก็เลยเสนอตัวเห็นเขาเห็นเขาว่าอย่างนั้นเราก็เสนอตัวออกมาเออเราทำก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออเสร็จแล้วนี่ก็ได้ทำงานเป็นผู้ช่วยของผู้บริหารโรงแรมช่วยเพื่อนร่วมงานทำความสะอาดห้องอะไรยี่สิบสามสิบห้องอะไรอย่างเงี้ยก็คือทำทุกหน้าที่อ่ะสรุปคือทำทุกหน้าที่อ่ะทุกคนเออมันก็หนักอยู่ก็สนุกเนาะเสร็จแล้วเนี่ยวันเนี้ยเรามาพูดเรื่องเรื่องอเล็กต่อเนาะเสร็จแล้วเรื่องวันเนี้ยเออเขา เขาเขาวัน เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เขาแบบว่าเขาเรียกอะไรเออ เขาให้ลงชื่อ ค่ะอเล็กกับไอ้เพื่อนเพื่อนอเล็กที่อยากจะเป็นหัวหน้ากันเนี่ยเหมือนการเลือกตั้งนะเออต้องหย่อนชื่อลงไปในอันนี้เอกล่องอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละก็อเล็กเขาก็ลุ้นมากวันนี้คือวันนี้เป็นวันที่เออเป็นคำตอบเออว่าเขาจะได้เป็นหัวหน้าหรือเปล่า แล้วทีนี้ก่อนออกจากก่อนออกจากห้องเออก็ออกจากบ้านเมื่อเช้าเออเขาบอกว่าแม่ผมตื่นเต้นมากเขาว่าอย่างนี้เออเขาบอกแม่แม่ผมตื่นเต้นมากเขาว่าอย่างนี้แม่เลยบอกว่าเออเข้าใจแม่เลยบอกว่าถ้าอเล็กทำดีที่สุดแล้วแล้วเป็นเพื่อน แล้วเราทำงานกับเพื่อนแล้วเพื่อนชอบอเล็กในส่วนไหนๆเนี่ยเขาเออเป็นการโหวตโหวตเขาก็จะโหวตให้อเล็กแม่ก็เลยบอกอย่างนี้เออแม่ก็เขาก็จะโหวตให้อเล็กว่าเอออเล็กน่ะสมควรเป็นเพราะในกรณีนี้นี่นี่นี่คือเขาเออเป็นเพื่อนร่วมงานที่น่ารักอะไรก็ว่าไปเขาทำได้ทุกหน้าที่อะไรก็ว่าไปถ้าเพื่อนเขาชอบเขาจะโหวตให้เราก็พูดอย่างนี้เนาะแล้วทีนี้ แม่เลยบอกว่าเออ คิดซะว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้แสดงว่าเราเออมีความพยายามยังไม่พอแล้วยังเป็นคนที่แบบว่าเพื่อนยังไม่ไว้ใจเราในการเป็นหัวหน้าเราก็ ไปปีต่อไปแล้วกันก็พยายามให้มากขึ้นแม่ก็เลยพูดอย่างนี้แล้วก็บอกว่างั้นก็เออเขาโหวตเสร็จเมื่อวานนี้แล้วแม่ก็เลยบอกว่าเออวันนี้ก็ได้คำตอบ ก็มันจะถูกใจอเล็กหรือเปล่าหรือไม่ถูกใจก็อเล็กก็ยอมรับเอาแม่ก็เลยว่าอย่างนี้แต่ตอนนี้ขอให้อเล็กโชคดีก็เลยว่าอย่างนี้เออทุกคนจ๋าก็ขอให้อเล็กโชคดีแม่ก็เลยว่าอย่างนี้เสร็จแล้วเขาก็บอกครับครับครับเขาก็คงแบบมีความรู้สึกว่าเขาจะได้ไหมเนาะแต่ส่วนหนึ่งเขามั่นใจว่าเขาจะได้งานนี้นะทุกคนแม่ก็เลยแบบว่าเออก็ให้กำลังใจลูกแบบกลางๆทุกคนจ๋าเพื่อไม่ให้เขาคิดว่าเออ คือไม่ให้เขาคิดว่ามันมันเสียใจเยอะหรือมันดีใจเยอะเกินไปอะนะเออเพราะว่าเราเราอยู่กับคนส่วนมากเราจะแบบว่าประเมินตัวเองแบบว่าสูงมากก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือ ให้กำลังใจลูกแบบกลางๆเพราะเราผ่านเพราะเราผ่านช่วงนั้นมาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออเราผ่านช่วงที่แบบว่าเออ เราเดินไปหาเพื่อนร่วมงานคนนี้ตามคำสั่งของผู้ผู้ผู้บริหารเนี่ยเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมงานฟังงานฟังงานจบแล้วก็แยกย้ายกันไปทำงานอย่างเงี้ยเราต้องมีความเป็นหนึ่งแล้วเรามีความเป็นผู้นำก็จริงแต่อย่าลืมว่าเราต้องเป็นคนใจดีในเพื่อนร่วมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นงานก็คือเป็นงานเลยทุกคนต้องทำงานแต่ถ้าพอได้ผ่อนคลายบ้างนิดหน่อยก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือบอกเขาอะนะทุกคนเออเขาก็ครับครับครับเขาก็ว่าเขาก็ไปเนาะก็เรื่องของอเล็กมีแค่นี้จ้ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวมาลองเอ่อมารอฟังว่าเขาจะได้เป็นหัวหน้าไหมเขาอาจจะโทรหาแม่วันนี้หรือว่าเขาอาจจะส่งข้อความมาเนาะซึ่งซึ่งปกติเนี่ยอเล็กเนี่ยเขาจะโทรมา FaceTime ช่วงที่เขาพักเบรกอืมนั่นแหละ ก็รอฟังข่าวดีลูกแล้วกันว่าเป็นยังไงเนาะทุกคนส่วนแมทธิวคุยเรื่องแมทธิวเมื่อคืน <laughs> นั่งดูฟุตบอลกับลูกเมื่อคืนเนาะก็ลิเวอร์พูล <laughs> กับ พี เอส อะไรนะเออ พี เอส อะไรสักอย่างมันของฮอลแลนด์หรือเปล่าเออนั่นแหละเนาะเราก็แบบไอ้นี่เนาะ เราบอกว่าอ๋อลิเวอร์พูลเหรอวันนี้กับไอ้นี่เหรอเออถ้างั้นเออแม่คือแม่ไม่ได้เชียร์แบบว่า ข้างใดข้างหนึ่งอยู่แล้วอะไรคือไม่ได้เชียร์แบบทีมไหนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วปกติเขาจะดูกับพ่อเขาไงเออและแต่พ่อเขาไม่อยู่ไงเมื่อคืนแม่ก็เลยเออแม่ดูเป็นเพื่อนแมทธิวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออเสร็จแล้วเนี่ยก็ดูฟุตบอลกันเสร็จแล้วแม่เลยบอกอืมลิเวอร์พูลก็ดีนะแม่บอกฮอลแลนด์มันก็ดีนะแม่ก็ว่าอย่างนี้เขา พี เอส อะไรสักอย่างนี่แหละเออแม่เอออะไรเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยเออแม่เชียร์ฝั่งตรงข้ามแมทธิวแล้วกันแม่เลยว่า เฮ้ยแม่ได้ไงเขาบอกว่าลิเวอร์พูลสิเขาว่าอย่างนี้เออเขาพูดกับแม่อย่างนี้มันก็ไม่สนุกสิเชียร์สองคนมันก็คนละทีมสิแม่ก็เลยว่าอย่างนี้เสร็จแล้วเนาะ เล่นไปได้ไปแค่ห้านาทีเองหรือเปล่า นาทีที่ห้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ พี เอส เขาทำเขาทำประตูได้อะทุกคน <laughs> ทำได้ก่อน <laughs> เขาว่าอย่างนี้เนาะก็เชียร์เชียร์กันไปก็ไอ้นี่กัดกันไปกับลูกนะทุกคนนะแม่บอกแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยมันมันได้ลูกเยอะนะแต่ว่ามันทำไมมันทำประตูไม่ได้อะไรก็คือคุยกันไปอะนะสองคนแม่ลูกเสร็จเสร็จแล้วพอนาทีที่เก้าสิบนะทุกคนนาทีที่เก้าสิบแล้วเพิ่มเวลาอีกสี่นาทีอะเออก็ลุ้นลุ้นมาเนาะเพราะว่าเออครึ่งแรกอะเขานำเขานำลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งหนึ่งประตูก่อนใช่ไหมทุกคนจ๋าแล้วครึ่งหลังอะเขาก็นำลิเวอร์พูลขึ้นมาอีกหนึ่งประตูก่อนนะทุกคนเออนั่นแหละก็เลยแบบว่าอืมนาทีที่เก้าสิบนี่ผมจะไปนอนแล้วครับแม่เขาว่าอย่างนี้เออแม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวสิเขาทดเวลาอีกสี่นาทีแม่เลยพูดอย่างนี้เนาะไม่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 ผมไม่ดูเขาว่าอย่างนี้ตอนนั้นมันคือมันคือหนึ่งสามเออ ลิเวอร์พูลได้หนึ่งเมื่อคืนอ่ะเสร็จแล้ว <laughs> นาทีที่เขาทดเวลานาทีแรกของการทดเวลาน่ะเขานำไปอีกหนึ่งประตู <laughs> แมทธิวปิดทีวีเลยไปนอนแล้วเขาว่าอย่างนี้แม่บอกแล้วแม่บอกแล้วเขาเนี่ยไม่ค่อยได้ได้บอลเท่าไหร่เห็นไหมพอเขาได้เนี่ยเขาก็ทำประตูแม่ก็เลยพูดอย่างนี้เนาะเออแม่ไม่ต้องพูดแม่ไม่ต้องพูดเขาว่าอย่างนี้ <laughs> แม่แม่ก็เห็นใจเขานั่นแหละแต่พอดีว่าเอ๊ะวันนี้อยากเปลี่ยนไงเออวันนี้อยากเปลี่ยนเออแต่เราไม่ได้แบบไปชอบลิเวอร์พูลอย่างนี้อย่างนี้คือนะเออคือแมนยูอะไรก็ได้ที่เราอยากจะเชียร์วันนั้นเราก็เชียร์ทุกคนคือไม่มีอะไรเลยคือไม่ได้ไปเกาะแบบเป็นทีมเป็นทีมอะแม่เออนะเออทุกคนจ้ะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ปิดประตูเว้ยเขาปิดทีวีเขาเดินก่อนแม่เลยเขาไปแปรงฟันแล้วเขาว่าเขาจะเข้าห้องนอนแล้วเขาว่าเออนั่นแหละแพ้แพ้กูตีนอกก็เลยว่าสินะเออเล่นกับลูกเมื่อคืนเพราะว่าถ้าเขาดูคนเดียวมันมันก็แบบไม่สนุกไงปกติเขาดูกับพ่อเขาแล้วพ่อเขาไม่อยู่ไงเราก็เลยดูกับลูกอืมแถมไปเชียร์ฝั่งตรงข้ามเขาอีกเขายิ่งโมโหอยู่เขาแพ้ <laughs> โอ้ยเรื่องเล่ากันมีสำนีเลยจ้ะทุกคนจ๋าเล่าสู่กันฟังแล้วจ้ะเดี๋ยวพบกันใหม่เนาะกับเรื่องเล่าของเราไม่รู้จะมีอะไรบ้างสวัสดีเด้อบ๊ายบาย